โอ้โหมัน ล้มระเนระนาดเลยครับวันนี้ ผู้ตัดสินวันนี้คือไพโรจน์บุญกำเนิดนะครับ และผ่านครึ่งทางของครึ่งแรกแล้ว สกอร์ยังไม่ขยับครับ นี่ คือก็เริ่มหงุดหงิดเหมือนกันนะครับโค้ชโจเพราะว่าหลายๆจังหวะนี่มี การปะทะกันล้มลงไปแต่ยังไม่มีเสียงนกหวีด ก็ทั้งสองฝ่ายแล้วครับ ครับเปิดเกมขึ้นมาอ้าวอย่าพึ่งครับเสียงนกหวีด
ผ่านครึ่งทางของครึ่งแรกนะครับ โอกาส ตลอด 20 กว่านาทีที่ผ่านมานี้ยังไม่ใกล้เคียงที่จะมีประตูแรกในเกมวันนี้เกิดขึ้นนะครับ
ครับ มิก้าทุ่มมาบิวมง ไม่มีอะไรครับพิสารออกมาแล้วรับไว้ ปล่อยออกไปเลย เป็น2ทีมที่ตอนนี้กำลังหนีตกชั้นกันเต็มตัวเลยนะครับ ทางฝั่งของนครราชสีมาตอนนี้อยู่อันดับ 14 มี 17 แต้มลำพูน